ผงสุพรรณยอดโถก็คือพระผงสุพรรณที่เป็นเนื้อโลหะนะพี่น้องเนื้อชิน นะส่วนใหญ่จะเป็นชินเงิน นะฮะ ชินเนี่ยก็คือดีบุกผสมกับตะกั่ว ถ้าตะกั่วเยอะมันก็จะออกเป็นสนิมลูกหว้าหรือสนิมแดง ถ้าดีบุกเยอะมันก็จะออกเป็นลักษณะชินเงินแบบนี้นี่ครับ ด้านหลังก็จะเป็นหลังลายผ้า เนี่ยสวยงาม พิมพ์ทรงนั้นจะคมชัด มากกว่าที่เป็นเนื้อดินเพราะว่าโลหะนั้นมันเก็บรายละเอียดแล้วมันแข็งกว่าใช่ไหมฮะ แต่ว่าโลหะมันก็จะมีการสนิมกลืนกินตัวเองลักษณะการกลืนกินตัวเองลักษณะสนิมลักษณะหลังลายผ้าเป็นไงเดี๋ยวเราลงรายละเอียดกัน นี่คือผงสุพรรณยอดโถเป็นพิมพ์หน้าแก่นะครับ หายากครับผม เรามาดูลักษณะของ พระผงสุพรรณยอดโถนะครับก็คือผงสุพรรณหน้าแก่นั่นเองนะครับ จะมีความคมชัดมากในเรื่องของพิมพ์ทรงนะพี่น้องครับดูสิครับ พิมพ์ทรงเนี่ยเราจะเห็นว่าหูลักษณะข้างขวาเนี่ยสวยงามมากอย่างเงี้ยหมดสิทธิ์ปลอมแปลงนะครับเพราะว่าเราดูธรรมชาติเห็นไหมครับ จะมีเม็ดผดนะฮะเม็ดผดนี่แสดงว่าเม็ดผดนี่มีทั้งแบบเนื้อดินแล้วก็เนื้อโลหะเลยเป็นแม่พิมพ์เดียวกันนะครับเป็นเม็ดผดนี่น่าจะเป็นจากมันในแม่พิมพ์เลย นี่ฮะ หูด้านขวาสวยงามหูด้านซ้ายลักษณะใบหน้าลักษณะของเกศนะครับเป็นเอกลักษณ์มากเลย สวยเหลือเกินนะครับนี่ครับ นี่ แขนท่อนที่สองฝั่งซ้ายเนี่ยจะติดบางเบานะครับติดบางเบา มือซ้ายหนาใหญ่ยาวมีติ่งเล็กๆตรงนี้ลักษณะมือขวาเหมือนใส่นวมนะครับ ข้อแขนของขวาเนี่ยข้อพับเนี่ยจะบิดซ้นนะมันจะลงมาจะไม่ตรงกันนะครับ นี่ครับลักษณะของการวางขาวางเข่าเป็นเอกลักษณ์มากๆ และถ้าเป็นเนื้อ ลักษณะของเนื้อชินแบบนี้มันจะมีการนี่ฮะการกินตัวเองการแตกปรินะครับการกินของโลหะเห็นไหมครับจะมีลักษณะการกินตัวเอง นี่ฮะ ด้านหลังจะเป็นหลังลายผ้าแต่ว่าต้องเก่ามากเลยเห็นไหมครับมีการกินตัวเองมีอะไรต่างๆเนี่ยอย่างเงี้ย ไม่มีสิทธิ์ปลอมแปลงนะครับไม่มีสิทธิ์ปลอมแปลงธรรมชาติมันฟ้องอยู่แล้วว่าเก่าว่าเป็นอย่างไรนะครับพี่น้องครับ สวยงามเหลือเกินนะครับเรามาลงกล้องกัน นี่เห็นไหม โอ้โหเห็นไหมครับนี่ครับแว่นนี้แว่นเดียวก็จบแล้วครับธรรมชาติเห็นไหมครับ ใครดูเป็นธรรมชาติเห็นไหมครับนี่คือธรรมชาติล้วนๆเลยเนี่ย ธรรมชาติของเนื้อชินเก่าจะเป็นอย่างนี้นะครับนี่ครับ โอ้โห งดงามเหลือเกิน ละลายหัวใจนะฮะ นี่ครับ ใครดูธรรมชาติออกนะตำหนิก็เป็นแค่ส่วนนิดน้อยนิดนะครับในละพักหนูนะฮะ สำคัญไหมสำคัญเหมือนกันแต่ว่าธรรมชาตินั้นมันสำคัญกว่าเพราะมัน 80-90% คือธรรมชาติเห็นไหมครับ นี่คือธรรมชาติโอ้โหด้านหลังยิ่งแบบละลายหัวใจใหญ่เลยนะพี่น้องครับนี่ครับ ลองไปเนี่ยมันใช่เลยมันใช่เลยเนี่ยมันสุดยอดเลยเนาะพี่น้อง นี่ฮะ งดงามเหลือเกินครับ นี่ครับ สมบัติผัดกันชมเหมือนเดิมนะครับพี่น้องครับนี่ครับ นี่คือ ผงสุพรรณหน้าแก่นั่นแหละแต่ถ้าเป็นเนื้อ ชินก็จะเรียกว่าผงสุพรรณยอดโถนะครับ